นิทานเรื่องการผจญภัยในอาณาจักรหิมะ ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาสูงและป่าไม้หนาทึบ มีเด็กหญิงชื่ออลิสอาศัยอยู่กับพ่อแม่และน้องชายของเธอ ชีวิตในหมู่บ้านนี้เรียบง่ายและสงบสุข บ้านของอลิสเป็นบ้านไม้หลังเล็กที่อบอุ่น พ่อของอลิสเป็นช่างไม้ และแม่ของเธอทำงานเป็นแม่บ้าน อลิสอายุ สิบสอง ปี เธอเป็นเด็กหญิงที่เต็มไปด้วยความฝันและความอยากรู้อยากเห็นในทุกๆวัน ทุกๆวันหลังจากเลิกเรียน อลิสจะออกไปสำรวจป่าและภูเขาที่อยู่ใกล้บ้านของเธอ เธอมีความสนใจในเรื่องของธรรมชาติและรักการผจญภัย วันหนึ่งขณะที่อลิสกำลังเล่นอยู่ในป่าใกล้บ้าน เธอได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด นั่นก็คือแผนที่เก่าแก่ที่ซุกซ่อนอยู่ในก้อนหินใหญ่ แผนที่นี้มีลวดลายสลักอย่างสวยงาม และมีคำบรรยายเกี่ยวกับอาณาจักรหิมะที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน นี่มันอะไรกัน อลิสถามตัวเองขณะถือแผนที่ขึ้นมา แผนที่บอกว่าอาณาจักรหิมะนั้นตั้งอยู่ในเขตที่ไกลออกไป และมีสิ่งที่ล้ำค่าและความลับที่ซ่อนอยู่ พออลิสอ่านแผนที่และรายละเอียดต่างๆ เธอก็รู้สึกตื่นเต้นและตัดสินใจที่จะออกผจญภัยไปยังอาณาจักรหิมะนั้น อลิสเริ่มเตรียมตัวสำหรับการผจญภัยครั้งใหญ่ เธอรวบรวมสิ่งของที่จำเป็น เช่น เสื้อผ้าที่อบอุ่น อาหารแห้ง และเครื่องมือสำหรับการเดินทาง เธอใช้เวลาหลายวันในการศึกษาแผนที่และเตรียมอุปกรณ์ พ่อแม่ของอลิสเป็นห่วงเรื่องการเดินทางไปยังอาณาจักรหิมะ แต่อลิสยืนยันว่าเธอพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทาย และเธอมั่นใจว่าเธอจะปลอดภัย อลิส ลูกต้องระวังตัวนะ แม่ของอลิสเตือน การเดินทางไปยังที่ไกลอาจมีอันตราย แม่ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ อลิสตอบ หนูมีแผนที่และเตรียมตัวมาอย่างดีแล้ว ด้วยความมั่นใจและความตั้งใจที่แน่วแน่ อลิสได้เริ่มต้นการเดินทางในวันรุ่งขึ้น เธอเดินทางไปยังภูเขาสูงและป่าไม้ทึบ ตามเส้นทางแผนที่แสดงเอาไว้ อลิสเดินทางผ่านป่าทึบและภูเขาสูงลิบ เธอได้พบกับอุปสรรคมากมาย เช่น ทางเดินที่ลื่นไหล และสัตว์ป่าที่ดุร้าย แต่เธอใช้ความรู้และทักษะที่เธอมี เพื่อฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ ระหว่างการเดินทาง อลิสได้พบกับหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่า ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้มีชีวิตที่เรียบง่ายและเป็นมิตร พวกเขาให้การต้อนรับอลิสและแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับอาณาจักรหิมะ อาณาจักรหิมะนั้นมีความลับที่ยิ่งใหญ่และอันตรายมาก ชายชราชื่อเรที่เป็นผู้นำหมู่บ้านกล่าว มันถูกปกป้องโดยสัตว์ประหลาดและพ่อมดที่มีพลังมหาศาล อลิสฟังคำเตือนอย่างตั้งใจ แต่ยังอยากรู้และความตั้งใจของเธอไม่ลดลง เธอขอบคุณชาวบ้านและเดินทางต่อไป อลิสเดินทางต่อไปในเขตที่ปกคลุมด้วยหิมะและน้ำแข็ง เธอพบกับแผ่นหิมะที่หนาและเย็นจัด ซึ่งทำให้การเดินทางเป็นไปได้ยากขึ้น อลิสรู้ว่าการเดินทางไปยังอาณาจักรหิมะต้องการความช่วยเหลือจากอาวุธที่ทรงพลัง ซึ่งตามแผนที่มีการกล่าวถึงดาบวิเศษที่ซ่อนอยู่ในถ้ำหิมะ ดาบวิเศษ มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยฉันต่อสู้กับพ่อมดหิมะ อลิสคิดในใจ อลิสเริ่มค้นหาถ้ำที่มีดาบวิเศษในขณะเดินทางผ่านภูเขาหิมะ เธอใช้เวลาหลายวันในการเดินทางและสำรวจถ้ำที่มีหิมะปกคลุม เธอต้องใช้ความพยายามในการทำให้ถ้ำที่ถูกปิดกั้นจากการเข้าถึง โดยการเคลียร์หิมะและน้ำแข็งออกจากทางเข้า ในที่สุด อลิสพบกับถ้ำหิมะที่ลึกและลึกลับ เธอเข้าสู่ถ้ำและพบกาดหิมะที่ปกป้องดาบวิเศษ กาดหิมะเป็นสิงโตหิมะที่มีพลังและความแข็งแกร่ง พวกมันไม่ยอมให้อลิสเข้าใกล้ดาบ เพื่อที่จะรับดาบวิเศษ คุณต้องพิสูจน์ความกล้าหาญและความดีของคุณ กาดหิมะกล่าว อลิสต้องเผชิญกับการทดสอบจากกาดหิมะ ซึ่งรวมถึงการต่อสู้กับสัตว์หิมะและการแก้ไขปริศนาที่ซับซ้อน เธอใช้ความรู้และทักษะที่เธอได้เรียนรู้มาในการเอาชนะการทดสอบเหล่านี้ เมื่ออลิสสามารถผ่านการทดสอบทั้งหมดได้ เธอได้พบกับดาบวิเศษที่มีแสงสว่างสวยงาม และอุ้มดาบออกจากถ้ำด้วยความภาคภูมิใจ หลังจากที่อลิสได้รับดาบวิเศษแล้ว เธอเดินทางต่อไปยังอาณาจักรหิมะ ดาบวิเศษช่วยให้เธอสามารถเดินทางผ่านพื้นที่ที่ท้าทายได้อย่างง่ายดาย ดาบมีพลังในการป้องกันและโจมตีสิ่งที่ขวางหน้า อลิสมาถึงปราสาทหิมะที่ตั้งอยู่บนยอดเขา และพบกับอัศวินที่ยามประตูปราสาท อัศวินเหล่านี้มีความมุ่งมั่นในการปกป้องปราสาทจากผู้บุกรุก เพื่อเข้าสู่ปราสาทคุณต้องพิสูจน์ความกล้าหาญและความดีของคุณ อัศวินหนึ่งกล่าว คุณต้องแก้ไขปริศนาและพิสูจน์ว่าคุณมีความตั้งใจที่ดี อลิสต้องเผชิญกับปริศนาต่างๆ และทำภารกิจที่ท้าทาย เพื่อพิสูจน์ความกล้าหาญและความดีของเธอ เธอใช้ความรู้และทักษะของเธอในการแก้ไขปริศนา และผ่านการทดสอบต่างๆ อย่างราบรื่น เมื่ออลิสเข้าไปในปราสาทหิมะ เธอพบกับพ่อมดหิมะผู้ทรงพลัง พ่อมดหิมะเป็นผู้ควบคุมอาณาจักรหิมะ และเป็นผู้ที่กำหนดคำสาปให้กับอาณาจักร ทำไมคุณถึงมาที่นี่ พ่อมดหิมะถามด้วยน้ำเสียงดุเดือด อาณาจักรหิมะไม่ได้เปิดให้คนจากภายนอกเข้ามา อลิสตอบด้วยความกล้าหาญ ฉันมาที่นี่เพื่อค้นหาความลับและเพื่อช่วยอาณาจักรหิมะ จากคำสาปของคุณ พ่อมดหิมะยิ้มเยาะ ถ้าคุณต้องการที่จะหยุดคำสาป คุณต้องพิสูจน์ว่า คุณมีความกล้าหาญและมีใจที่ดี การต่อสู้ระหว่างอลิสและพ่อมดหิมะเริ่มต้นขึ้นในห้องใหญ่ของปราสาทหิมะ ห้องนี้เต็มไปด้วยเกล็ดหิมะที่ลอยอยู่ในอากาศ และพื้นผิวที่เป็นน้ำแข็งที่ลื่น การต่อสู้ในสถานที่นี้เพิ่มความท้าทายให้กับอลิสอย่างมาก พ่อมดหิมะเริ่มโจมตีด้วยเวทมนต์ที่ทรงพลัง เขาเรียกพายุที่รุนแรง ซึ่งทำให้หิมะตกลงมาอย่างหนาแน่น และบดบังทัศนวิสัยของอลิส อลิสต้องพยายามหลบหลีกการโจมตีด้วยการกระโดดและกลิ้งไปมา บางครั้งพายุหิมะก็ทำให้เธอลื่นล้มลง แต่เธอก็ลุกขึ้นใหม่และเดินหน้าต่อไป พ่อมดหิมะไม่หยุดเพียงแค่นั้น เขายังใช้เวทมนต์น้ำแข็งในการสร้างกำแพงน้ำแข็งที่แข็งแกร่ง และก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่ในอากาศ การโจมตีเหล่านี้ทำให้อลิสต้องใช้ดาบวิเศษในการทำลายกำแพง และหลบหลีกก้อนน้ำแข็ง เธอจะไม่สามารถเอาชนะฉันได้ พ่อมดหิมะตะโกน ขณะใช้พลังในการเข้าสร้างระเบิดน้ำแข็งที่ระเบิดออกเป็นชิ้นๆและลอยไปทั่วห้อง อลิสรู้ว่าการโจมตีจากพ่อมดหิมะนั้นมีความรุนแรง แต่เธอไม่ยอมแพ้ เธอใช้ความเร็วของเธอในการหลบหลีกและโจมตีตอบโต้ พลังของดาบวิเศษช่วยให้เธอสามารถตัดผ่านน้ำแข็งและสร้างช่องว่างให้กับการโจมตีของพ่อมด ฉันไม่กลัว อลิสตะโกนตอบ ขณะใช้ดาบวิเศษโจมตีพ่อมดหิมะ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด ทั้งสองฝ่ายแลกเปลี่ยนการโจมตีที่รุนแรง พ่อมดหิมะสร้างเวทมนต์ที่ทำให้หิมะและน้ำแข็งกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่โจมตีอลิส ในขณะเดียวกัน อลิสก็ใช้ดาบวิเศษในการสร้างพลังการโจมตีที่สามารถทำลายเวทมนต์ของพ่อมดหิมะได้ พ่อมดหิมะเปลี่ยนกลยุทธ์ในการโจมตี เขาใช้พลังของเขาในการสร้างพายุหิมะที่หมุนวนไปทั่วห้อง และทำให้อลิสรู้สึกเหมือนถูกจับอยู่ในกลุ่มพายุที่รุนแรง การหมุนวนแบบนี้ทำให้อลิสสูญเสียสมาธิและความสมดุล อลิสรู้ว่าต้องหาวิธีที่จะหยุดพายุหิมะและทำลายการควบคุมของพ่อมดหิมะ เธอคิดถึงความรู้ที่เธอได้เรียนรู้จากการเดินทางและการทดสอบที่เธอผ่านไป ถ้าฉันต้องการหยุดพ่อมดหิมะ ฉันต้องใช้ความรู้จากการผจญภัยทั้งหมดของฉัน อลิสคิดในใจ อลิสเริ่มการใช้ดาบวิเศษในการสร้างคลื่นพลังที่สามารถต้านทานพายุหิมะได้ เธอใช้พลังของดาบในการทำให้พายุหิมะลดความรุนแรงลงและสร้างช่องว่างในการโจมตีพ่อมดหิมะ พ่อมดหิมะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงและเริ่มเปลี่ยนกลยุทธ์อีกครั้ง เขาพยายามใช้พลังของเขาในการสร้างคลื่นน้ำแข็งที่มีความแรงมากขึ้นเพื่อโจมตีอลิส แต่อลิสก็ยังคงใช้ดาบวิเศษในการป้องกันและโต้ตอบได้ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างเป็นเวลานาน และอลิสก็เริ่มรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า แต่เธอไม่ยอมแพ้ เธอใช้พลังของดาบในการสร้างการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดที่เธอสามารถทำได้ ในที่สุด อลิสก็สามารถใช้พลังของดาบวิเศษในการทำลายเวทมนต์ของพ่อมดหิมะ และทำลายพลังของเขา พ่อมดหิมะล้มลงและไม่สามารถใช้พลังของเขาอีกต่อไปได้ หลังจากการต่อสู้จบลง อาณาจักรหิมะก็เริ่มฟื้นฟู ความงดงามของอาณาจักรหิมะก็กลับมาเหมือนเดิม และหิมะเริ่มตกลงมาอย่างนุ่มนวล แสงอาทิตย์เริ่มส่องสว่างผ่านเกล็ดหิมะ และทำให้ทิวทัศน์ดูงดงาม อลิสได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวอาณาจักรหิมะและอัศวินที่ปกป้องปราสาท ชาวอาณาจักรได้จัดงานเฉลิมฉลองและขอบคุณอลิสสำหรับความกล้าหาญและการเสียสละของเธอ คุณได้ช่วยเราและทำให้อาณาจักรหิมะกลับคืนสู่ความงดงาม อัศวินกล่าว คุณเป็นฮีโร่ของเรา อลิสรู้สึกภาคภูมิใจและมีความสุข เธอกลับไปที่หมู่บ้านของเธอ พร้อมกับเล่าเรื่องราวที่น่าทึ่ง และประสบการณ์ที่ล้ำค่า พ่อแม่ของอลิสและน้องชายต้อนรับการกลับมาของเธอด้วยความดีใจ มีความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในการทำสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่สำคัญ การเผชิญหน้ากับความท้าทายและการยืนหยัดในการทำสิ่งที่ดี จะนำไปสู่ความสำเร็จและความสุขจริงๆ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ยากลำบาก แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ เราจะสามารถเอาชนะสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ได้เสมอนะคะ